เครื่องสิใหม่ๆหอมๆก่อน ต้องการให้มันไหม้ให้มันติดจังซี่ล่ะ เครื่องมันจั่งหอมรวน นี่ก็บ่ยาก แต่กินดิบเขาก็ยังกินอยู่หอม เออ โอ้ย แบบแขนนี่พี่น้อง อัวตัวอยู่บ้าน มาเด้อครับเด้อ
โอ้ย สิไปจั่งใดกล้วยนี่ คือเช้าๆแท้
สิไปสูบปลายังว่า เอา
สูบปลาซะอีก
สูบปลาอยู่นี่ อยู่ห้วยลัดนี่
ห้วยลัดนี่ เป็นไหนเจ้าว่า พูด
ได้การเนี่ย ได้การ
แน่นอนบ่
แต่ว่าตัวนี้เด้อมันแซ่บ
ตัวไหนแซ่บนี่
นี่ นี่
ดูก่อนติ
นี่ตัวน้อย
แม่นบ่
เออ ตัวน้อยนี่ได้การนี่
เออ ถ่าซดนำกันซะก่อน
ซดนำกันจั่งไป
กำลังขั่ว
ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่
เอาอันไหนนี่ อันนี้เอฟซีเหลือไว้ให้นี่ อันนี้ไปเอามามื้อเช้า
เออ เอาอีแก๊ปพุ้นนะ
ได้แต่ของเหลือแล้วนี่
โอ้ย ตัวนี้ก็เอฟซีอีแก๊ปคือกัน
เอฟซีคือกันบ่
เอฟซีอีแก๊ป
มาตั้งใกล้ไฟหลาย เอามันสิบ่เย็นเอา
มันบ่เย็นบ่
บ่เย็นเด้ บ่เย็นเหล้าขาวเด้
อ๋อ เอา
ไฟที่ก็ได้ดอกเว้ย
เอา บ้านเฮา ซ้ำบ้านเฮา
มันจะกินข้าวแซ่บ
ข้าวแซ่บ
ขั่วหนูสดฮ้อนก็เบิดตัวนั้นแล้ว เรียกน้ำย่อยซะก่อน เผาขนซะก่อน
ซั่นแหละ ชวนไปกองข้าวบ่ไปนำ
ว่างหั่นนะ ยังกินที่เป็นตาแซ่บแท้พุ่น
โอ้ ในใจเพิ่นอยากเอาล้างหน้าบ่
แม่น เบิ่งมวยเด้ บ่คิดว่าวันศุกร์นะ
โอ้ย คักเป็นหยังแล้ว ใหม่ๆ สดๆ สดๆ จากฟาร์มเลย
สดๆ จากฟาร์ม
แม่น
มันไปใดคือได้ไปอันยันนี่ คือได้สูบ
ฮะ
เป็นจั่งใดคือได้สูบ คือบ่ตึกแหมันมาเสี้ยนแหอยู่
ซื้อบ่ได้เด้
เป็นหยังมันขัดบ่
ว้าย ว่าแต่ขัด
แนวใดมัน
กอไผ่ กอไผ่
โอ้ วังกอไผ่บ่นี่ โอ้ ปั่นหัวไปจี้ปลาไม่เด้อซั่นเด้อ
คักแล้ว ลงไปติด คักอยู่ดอก
เอาไว้ให้ยิงได้ไหมหยัง
โอ้ย
มันต้องคอนกันยิงดิ อย่างยิงบ่ มันบ่
บ่ได้ คนจอบก็จอบเด้อจ้ะ ผักกับตองแฮงบอกอยู่ แฮงเมื่อวานเพิ่นไปตัดไม้หั่นแฮงนั่นอยู่ เฮ็ดเด้อ คันบ่เฮ็ด เฮ็ดเด้อว่าซั่น
โอ้
หมาเฝ้าอยู่ว่า
เฮ้ย มามันแท้
กินกันแล้วก่อนยังไปอ๋อ ตั้งเครื่องมาซะก่อนตัว
เออ ตั้งเครื่องไว้ซื่อ
พอดีหลา อีกชั่วโมงหนึ่งบ่ถึงดอก ไปอยู่มื้ออื่น ไม้นี่แฮงเด็ด
ไป
เอาหน้าไม้ยิงปลา จะเอาไปทื่นมันก็ถือๆ ก็ยัน
ปืนแก๊ปกูก็มีอยู่
แม่นมีอยู่บ่
มี ลูกกดยังมีอยู่
<laughs> มาสิหลายเด้ บ่เชื่อดอก แบบบ่เห็นนั่น
ปืนแก๊ปต่อดี บ่ กดพระเยซู
โอ้ มางาม
กูได้ขึ้นมาแนว กูยึด
เลย ปลาคือเผาหนูงามแท้ คือเกลี้ยงกุ้ย
ยึดเลยเด้อ
เอ้ย เบิ่งความสดครับพี่น้องเอ้ย ขั่วเบิ่งตับ เบิ่งตับ แน่นอนในหนุ่มบ้านป่าเรายิงตับบ่มุ่นเด้ เฮียหนุ่มก็เฮ็ดแซ่บแน่แนวนี้ฮะ ล้างซะก่อน ล้างสะอาดสะอาด ซื้อข้าวเม่าให้กินในหน้าหนุ่มบ้านป่า ยินอยู่บ่เสียงเพิ่นประกาศ
เอาหนูเข้าไปตี้ไปแลก เอาเจ๊ก
ข้าวเม่าบ่แลกหนูว่า ข้าวเม่าเนาะ เนี่ย เพิ่นสิแลกอยู่บ่จักเว้ย
เขายังไป บ่ได้ไปนอนสอดแจ้งกับเฮาดอก
แม่น นั่นเด้ เชิญเด้อ เพิ่นว่าไปแลกเอาแหม
เอา
เบิ่งไปแลกก่อน
เอาไปแลกเลย บอกขึ้นเอาอ้อมแลกตักไปเขาก็ได้
แลกหยังข้าวเม่าว่ามีขี้คันดอก มันสิสัวขัวสู่
เอาเบียร์ FC ให้เบิดซะก่อนซะเนาะ นี่สิได้กินนำกัน
บ่เมาหนุ่มบ้านป่า เดี๋ยวเด้อ เอาน้ำก่อน ขออนุญาต บรรยากาศตอนพี่ตอนน้องครับ เหตุการณ์เฮ็ดงานจังซี่ล่ะ หามาได้ก็เฮ็ดกินสดๆจังซี่ล่ะ แม่นอยู่บ่หนุ่มบ้านป่า
ฮากมัน
ถอดออกนำแม่นหยัง เสื้อแขนยาวบ่ฮ้อนบ่เอาบ่
อ้าว ชุดในเครื่องแบบเนาะ
เอาก็โซ่แหน่ โซ่ตัวมัน
บ่ได้มีสีกะกอกสีกะกีนำเขาก็ใส่ตัวนี้ล่ะ
โซ่ตัวมันหมานแหน่ทางในเห็นว่า
ข่อยเครื่องแบบเพิ่นนั่นเครื่องแบบ เครื่องแบบหนุ่มบ้านป่า บ่ ยิ่งสิได้เฮียชีวิตนายห้างต้องย่างลงทุ่งเด้ เข้าป่าเข้าดง หางนกหางหนู
ครับ สดๆเลยเมื่อคืน ก็บ่คืนดอก ถ้าไผติดตามก็สิเห็นอยู่ดอกในคลิปของหนุ่มบ้านป่า
เขาว่าหนูอยู่หั่นสิยังอีกหลายเด้อเขาว่า
โอ้ย ยังหลายเลย ยับไปแหน่แก้วมันสิดึงมันสิ มันสิข้าวมันว่า
โอ้ย ใส่กันเนาะ ตัวแต่เขาดองเหล้าเขายังดองอยู่
ข้าวเดียวเบิดนั่นดอก
ผักใส่เบิดสองมัดนี่บ่
แม่น
แม่น
เอ้ย หนังว่ามันหนังหมูป่าอย่างเดียวพุ่นนะเอ้ย
เกลือบ่ได้ใส่เบิด
แม่น
หนูสามตัวกาวโลดเลย
สุดยอด สุดยอด ผัดกับผัดได้ละครับ ขั่วสดร้อนๆ
ยามใดสิได้ต้ม
ห่วย ต้มก็ได้เด้ เหนียวอยู่บ่
บ่ บ่
บ่ เก็บผักมาแล้วเนาะ
ผักมาเบิดล่ะ
ต้มต้ม มื้อใหม่ก็คักต้มกันแล้ว
เนี่ย
ว่า
มื้อแลงเฮาสิไปอีกแม่นบ่นี่ ไปอยู่บ่
ไปเด้อเนาะ
บ่ แม่พวกกันอยู่กรุงเทพฯ มันทักมาหาหนูใหม่เด้อ มันเห็นคลิปเฮาแม่
โอ้ ก็ไปแหล้ว สะสมเสบียงเนี่ย มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ ใกล้เขาหยุดสงกรานต์ เฮาก็ต้องหาไว้เถอะ ต่อรองเขาตั๋ว ผู้เขาบ่ค่อยได้กินนี่
เออ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเด้อ เดี๋ยวใส่กล้องอ่างพี่น้อง เบิ่งตับสดๆครับ คันมันจูได้คืองัวคือควาย หนุ่มบ้านป่าลาวเมียนเด้อ ลองเบิ่งเป็นหยังนี่
บ่นะ
ขั่วเครื่องก่อน <coughs> ขั่วเครื่อง ขั่วเครื่อง โอ้ย ไฟก็มาบ่แฮงทันใจแท้ ขั่วเครื่องสิใหม่ๆหอมๆก่อน ห่วย เอาใส่กันซะเป็นหยังนี่ เนื้อหลายๆตื่มกันนี่ มาขันอยู่ใกล้เลยนี่ ขั่วเครื่องใหม่ๆก่อน หอมจักบาด ข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศครับ นี่ละผลงานเมื่อคืนนี้ก็ได้ ขอบคุณหนุ่มบ้านป่าหลายๆเด้อ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจุน นะ นี่แหละครับ ขั่วใส่กับเครื่องจนเพิ่นไหม้หม้อติดหม้อพุ้นละ ขั่วจนไหม้หม้อติดหม้อจนสุกกระเทินก็จั่งสิเติมน้ำครับ คือเอากลิ่นไหม้หม้อของเครื่องนี่ให้มันดับกลิ่นของหนูนะครับ ตามสูตรนั่นละที่เคยเฮ็ดแต่ละคลิปผ่านๆมานั่นละ แต่ว่าไฟตรงนี้รู้สึกว่าสิบ่แฮงปานใด แต่ว่าก็พอได้อยู่ดอกครับ อ่ะ แก้คาวก่อนพี่น้อง แก้คาวก่อนครับ เออ ได้ที่แล้วครับ มาเบิ่ง นี่ล่ะ นี่ล่ะ สูตรครัวเฮียหนุ่มนี่ เห็นบ่ นี่ครับ เครื่องก็ติดกระทะนี่ คือผมต้องการให้มันไหม้ ให้มันติดจั่งซี้ล่ะ เครื่องมันจั่งหอมรวนใส่กับเนื้อหนูนี่ หอมๆ คันแม่นรับกลิ่นได้คือสิคัก คันมันได้ลักษณะนี้แล้วก็คือสิหยอดน้ำลงนะครับ ทีนี้ว่าหยอดน้ำลงไปเลย หยอดน้ำลงไปเลย น้ำกินเฮานี่ล่ะ หยอดลงไป ลงไปให้เพิ่นเฮ็ดปฏิกิริยาของเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ที่นี่ก็สิตามด้วยผักจักหน่อยนี่ เพิ่นเดือดเต็มที่ บุ๊ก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  เอาผักเอาหญ้าเฮาลงที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะ เอาลงใส่นี่ ก็ปรุง จัดการเลยบาดพุ้นน่ะ สีพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสีเนี่ยผม สุดยอดครับ ใส่สีหลายๆแหน่ หนุ่มบ้านป่าเรามักซด ถ้ามีแนวกระตุ้นต่อมรับรสต่อมอยากอาหารนี่ก็แฮ่งซดแหละ ยับออกอีนี่ ยับมาใกล้เลยไป ยับออก โอ้ย มาพี่น้อง สุกได้ที่แล้วครับ ก็สิปรุง เกลือ เกลือผมบ่ค่อยใส่หลายดอก ผงนัว ผงชูรสเท่านี้ละ นะ น้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้าปรุงสุกนี่ละ หน่อยหนึ่ง นะ นี่แนวผ้าผมครับ มันบ่มี บ่ได้ไปเก็บผักกระเดาผักอัน เอานี่ละแทน เกลือจักบาท นะ พอ เดี๋ยวจึงเติมผักครับ อีกจักหน่อย จัก 2 นาที นี่ล่ะครับ วิธีปรุงก็ได้ จื่อเอาเด้อ น้องนุ่ง เอฟซี กลับมาบ้านจะมาเฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กิน เขาได้ไปลาโอกาส นี่ล่ะ ลูกโดด เกลือกับบักแข้งครับ เนี่ยมันสุกยาก ก็บ่โดนดอก น้ำร้อนนั่นก็บ่เกินนาที 2 นาทีดอก นี่ละ เกลือบักแข้งเฮานี่ละ มา สิเอาผักลำใส่แล้วครับ กับผักหอม หลังจากที่บักเขือกับบักแข้งก็สุกกันละ อันนี้ลง นี่ละ ผักลำมันสุกง่ายอยู่ดอกครับ กับหอมเฮานี่ก็บ่ยาก แต่กินดิบเขาก็ยังกินอยู่หอม เออ โอ้ย แบบแข็งเลยพี่น้อง อัวตัวอยู่หวาน มาเด้อครับเด้อ ตอนพี่ตอนน้องมาซดนำกันฮ้อนข้าวเช้าครับ ขอบคุณหลายๆเด้อหนุ่มบ้านป่าเอ้ย ที่เฮ็ดให้อ้ายมีอาหารการกิน กินเจือไปในคาบนี่ ขอบคุณหลายๆ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง เป็นผู้ใหญ่ใหม่รักสูงๆเด้อ ให้ผู้ใดเมียงามๆ เมียงามๆเด้อหนุ่มบ้านป่าเอ้ย สวัสดีนะครับเด้อ เอ้ย คักสบายมา พี่น้อง เอฟซี ครัวเฮียหนุ่ม หนุ่มบ้านป่า ได้เวลาแล้ว เบิ่งน้ำอุจุ โอ้ย คำเขาใหญ่ๆ จ้ำมึงเด้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ตัวนี้ว่างนี่ครับ มาเด้อ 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 บาดนี้ ตรวจเขาเจ้าบาดเอ้ย ใช้แต่ทิพเขาใหญ่ๆ เอามา เบิ่งตอนมันเนี่ย
สุกแล้วบ่เฮีย
ลุกแล้ว
มันคือเสียงรถบ่ข่อยเด้อวะ
มาเด้อครับพี่น้องมา
มามาจักเพลงดูมา
เอาบ่
อืม
บรรยากาศ
กินอยู่พี่ใดอยู่วะนี่
ห่วยจะไปกินข้าวหมอเนี่ยพันได้ลูกนี่มีอันบ่มีแนวเด้อ มันสิโสด อยู่อันนั้นเด้อ ขอน้ำกันนะครับเด้อแซ่บๆนี่ละเอ้ยฮ้อนๆเออนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่พอดีถ้าพ่อมาแล้ววัน มา เอาเด้อ
อืม
นี่นะครับ มา
กินแล้วบ่สู้นี่
มามาพ่อ
มันจะว่าง
คือกินไว้แต่สนอ
ว่าง
ได้หายกูพูดเขาเว้ย
กินเนี่ยบ่แม่นดมเนี่ยจักว่าอยู่สายนำเหมือน
บ้านผู้เฒ่าเว้ย บ้าน
มา
ผู้อยากกินตะเด้อ ได้หายกูผู้เฒ่าตัวนี้
นี่ไปนั่งบนพ่อผม
หนูกับพ่อไอ้พ่อหนูเป็นบ่าวหน่อย
เสียบแล้วมันสดไหมอืมนั่งบนพ่อ
คนหายตัวกูตัวนี้ กูมันจะไปเคียนงัวอยู่เวลางัวอะไรจังมานี่
เอาอีกโบกเดียวพ่อเด้อมันเบิดอ่ะ
พอ
มันเขาเสียบ
พอต้องเข้าตัวแล้วมึงหัน อ๋อเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โบกเดียวร่องมึง
ไม่ใช่เบิร์ดมีจีดีสูนี่
ให้ซ้ำนี่ละ ปุ่นก็สูบปลาอยู่ห่วยห้วยกล้วยเต้าเต้าสูบอยู่ว่างพอวินนี่ก็ไปอยู่ ปลาไหลว่าง
มื้อนี้บอก
เขาสูบอยู่เดียว
มันจะไม่กินเขากันละ
พอดีเลย ได้สูน้ำมันกินในน้ำเย็นๆเนี่ย
นี่นี่นี่
นั่นก็จริง
ที่ได้ปีกไม่กูนี่
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกัน
ที่ได้ปีกไม่กูนี่เว้ย
โอ้ลูกโดดจ้ะ
บ่ปีกไม่โอ้ย
ขอมกันนะครับเด้อ มา นี่แหละเขาว่าแสบจนออกดังพี่น้องเอ้ย จำ
ว้า
อืมคือแสบเลยว่ะแสบแล้วมันสด
ครับ
บ่กินบ่อีกละ
ตึงสดตึงแซ่บ
โอ้ตับตัวนี้
สมกับการรอคอยครับ
ตับพี่น้องตับ
แจ้งโคโลพี่น้อง ใครอยู่บ่ผิดหวังฝากตอนเด้อพี่น้องเด้อต้องการกันมาขึ้นมาบ้านเฮามาพักผ่อนหย่อนสมองจัก
ฮ่าตาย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 บาดนี่
3-4 มื้อก็ลงไปสู่ตัว มาหากินของป่า
ใส่ผักอีตูอยู่บ่นี่
อืม
ผักอีตูเฮือนเฮานะนกกวน มันดีแท้เห็นปลูกเอาแม่
มึงเอาเลย
เออกินดูกินดู
ข้อยสิอิ่มก่อนข้อยสิเป๊กเพื่อเป๊กกับนุ่มบ้านใต้
ตาย
พอแล้วเอ้ย
ว่า
อืม
ว่าเอาผู้เดียว
ตาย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  กูกินแล้ว มันกินเหมือนออกไม่หลายแต่สูนี่
ให้เอาใส่กล่องมึงดูเปียกไงอยู่วะ
โพ่นเอา
โอ้ย
พูดนะ
ไม่สิ
สามร้อยถึงเลข
ว้า เว้ย บ่ไปทางไหนมาทางไหนหรอกง่วงง่วงอยู่เลยมื้อนี้
เอายกยกยกมา มันบ่แม่นยามเวียกยาม
อืมนอนคือกันได้มั้ย
กินแล้วก็นอน
หืม
เจ้าเลยบ่แม่นบ่
กา
เอา
อ้าย
เบิดแล้วพี่น้อง
อ้าย
นี่ขอแซ่บ
เบิ่งบานนี่
เอ้ย
เขาสู้กับบ่เดี๋ยวนี้
เออก็มา
เที่ยงแรงสิบก
โอ้มันก้นหัวได้สูนี่ ปลากระเดือดทั้งว่าย้อน อยู่เขานี่คือลงไปเห็ดอยู่หั่นปลากระเดือดได้หลายปลากระเดือดเป็นคู่พุ่นเด้
ง่วง ลองมึงกับน้ำกว้างตื่น
บ่ปลากระเดือดว่า
แจมกันนะครับเด้อ ต้นแห้ง
อืม
ทราบว่า
จังเลย
มันสดนะเนี่ย ตัวหนึ่งได้บางตีสักตีห้า
รู้จัก
ถ้าไม่ง่วงก็อยากซอยจุไปความสด
จำก็น่า
คำเขาใหญ่ๆพี่น้องจำ
จำน้ำ จำแจ่วเร็ว
เฮ้ยเบิ่ง ตัวบ้านๆอาหารอีสานบ้านๆทำหาอะไรแล้ว
แข้งหน้า มาแข้งอยู่ตัวของเราหลายบ่ได้มาแข้ง
สิไปหาปลาแซลมอนปลา
มาแข้งแม่
คือเขาก็บ่ได้แล้วหนุ่มหมัดปลาแล้วพาไปจอบยิงปลาแซลมอนมันฟูปลาหยังก็ ปลาทูน่าฟูปลาไปยิงเนี่ยจะมาเฮ็ดกินคือกันเนี่ย
โอ้
มีอยู่ปลาแซลมอน
บ่ได้เอามันฟูน้ำหวยมันบ่มีบ่
บ่
มันมีแต่หนูกับนกกับพี่น้องนะมันหากินได้น้ำบานเฮาเนาะ
แม่นมันแซ่บเว้ย ของตะพอแต่แม่เว้ย
ครับครับ
มันพาผมใจไฟข้างเนาะ
งาม
บ่าวบ่ โอ้ยไปรำไว้อยู่วัดเนาะ
นี่ปลากระมัง
นี่
บ่
ผักกาดนี่เบิด
แม่หอดแถวมันดันไฟ
ของดีตัวจานเอาอะไรไหม
โอ้ยเขาเนี่ยที่เขา
มาแข่งได้หลาย
ฝากตอนครับบรรยากาศขึ้นเขาบรรยากาศเทศอาหารบ้านๆพวกเฮียหนุ่มนี่ละ
มาแข่ง อืม
ดีใจอยู่
น้ำมันคือแท้น้ำมันเนาะ
มีอยู่เจาะ
น้ำมาแล้ว
น้ำไม่เพิ่น
ใช้น้ำไว้แถว
โอ้ย
มันสิได้สดเอา
มันจะบอกเข้มข้น
สิได้จำแล้ว
เอายังไม่ใส่น้ำ
โอ้ยจำไปเลยผม ฝากตอนนะครับเด้อ
อืม ครับเลย
บรรยากาศ
ครับครับครับ
คักกระสดมันเย็นมาแซ่บ มันจะลวกปากน้อยหนึ่ง
อืม
แซ่บบ่นุ่มมันปลา
คักเว้ย อืม
แต่คนยิ่งเอาหลายๆเฮ็ดเด่น พยายามหลีกเลี่ยงการคุยโทรศัพท์ยามไปยิงหนูนั่นอย่า
อืม
บ่แม่นเลย
มันกินมัน
ตายแต่ยามยิงให้พี่น้องมึงยามคุยแชทเด่นโทรศัพท์
เอามันต้องเก่านะ
บ่ตายเป็นเบิ่งเนี่ย
คือหูจักเวลามันอยู่เป็นนางเฝ้าให้หยัง
อืม คักเว้ย
ตอนครับ
โอ้
แซ่บเหมือนกัน
สุดยอดเลย
มันก็แซ่บตัวผมเบิดเลยแม่กระตุ้น
ใส่ความเก่าให้เป็นประโยชน์ได้เฮีย
แม่นบ่
อืม
อืม
เขาจะว่าไม่เก่า
ประสบการณ์แม่นบ่
อืม
สิไปเฝ้าอยู่เบิดมือเบิดเว้นยาม
ผมนำเนาะ
หนูออกวันนี้มาถือบาดตาฟางข้าละซองหมอแม่
อ่า
มันฟางหมอแบดหรือฟางเด่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
หมอแม่หมอแม่
แซ่บเลย
มันสด มันบ่แช่ตู้นะ
แม่นอยู่
กูจะเอาได้มาแช่ตู้มัน
บ่แซ่บ
มีมากกับเผาเฮ็ดเด้อ
มันบ่แซ่บ
ครับ หามาอวยล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนนี้ละ บรรยากาศการเฮ็ดอาหาร การกินอาหารอีสานบ้านๆ ผู้ใดมักก็ฝากหน่อยเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะ กำลังใจ เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง
สุดยอดเว้ย
ตามพี่น้องเห็นนี่ล่ะ บ่ได้จัดสรรปั้นแต่งหยังดอก เรียวๆ ง่ายๆ จังซี่ล่ะ
กินแบบนั้น
มือกล้องมือหยังก็บ่มีดอก ถ่ายกันเองกับหนุ่มบ้านป่านี่ล่ะ
ตั้งเอา
มาแซ่บกันครับ
มาแข่งมาปิดอยู่หลังบ้านของหลายบ่ หนุ่มต่าง โอ้ย หนุ่มมาแข่ง
กินเบิดบ่นี่เต็ม
บ่ เรื่องกูว่าไรซั่น
เออ